จะขึ้นป.1 แล้ว
ปีหน้า เหรอปีหน้าขึ้นป.1แล้วเหรอลูกเก่งจังเลย
สอบก่อนแล้วก็หยุดทุกวันแล้วก็ไปขึ้นป.1
เหรอ
เฮงเฮง
แล้วเรียนได้เกรดที่เท่าไหร่อะลูก
เฮงเฮง
ไปเรียนภาษาห้องใจพี่พิมพ์ไหมลูก
โอ้
เอาไหม
เอาออกน้องออกไป เฮง โอ้ย
เบาลูกเบาๆกับน้อง น้องกระจ้อยจ่อย
นั่งโน่นอีก
<laughs> นั่งโน่นอีกอะ นั่งโน่นอีกอะ
พ่อกับแม่ก็
พ่อแม่เอาเนื้อไปหมด
เจ้าเนื้อดีจังมีลูก
พ่อแม่เอาเนื้อไปหมด
ครั้งแรกเลยเนี่ยร้านกาแฟเนี่ยที่ยายมา
นะ นะเอากำนันเผาอ่ะ
ได้เหรอ
ตะกี้เมียกำนันเผา ตะกี้น่ะตะกี้น่ะ ที่
อะไรกลงเล่งกลงเล่งเนี่ย
ที่ยงเปิดตู้เย็นกี้น่ะ
เอาเมียกำนันเผาเหรอ
กี้น่ะไปไหนแล้วไม่รู้
รู้มาตั้งนานแล้วแต่ไม่รู้ว่าเป็นเมีย
ไปไหนแล้วไม่รู้ค่ะ ที่มีคนสูงอายุอยู่คนหนึ่งอ่ะจ้ะ
ยายยังเห็นกันประจำ
นั่นแน่คนนั้นเนี่ยฮะ
แต่ไม่รู้เป็นเมียกำนัน
จ้ะ
โอ้โห
เอานั่งดีๆสิลูก ยุกยิกยุกยิก
ยายนั่งไหม
เนี่ยมาแล้วลูก